เข้มขาววันนี้มาร่วมงานสิริศิลปินเป็นไงบ้างคะได้แบบเห็น product ผลิตภัณฑ์ต่าง
โอ้ ถือว่าหลายๆหลายๆรูปแบบนะครับถือว่าออกมาสวยงามมากๆนะครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั่นแหละครับผมมาร่วมนะครับผมสมทบทุนนะครับผมเพื่อที่จะจริงๆอะของมีเยอะมากๆนะครับผมนอกจากสีดำแล้วก็จะมีแบบหลายๆสีที่เป็นสีแบบมงคลครับ
ๆอืม อืม เออเห็นแบบว่าเมื่อกี้เรา accessory เยอะมากมีหมวกมีกระเป๋าผ้ามีอะไรด้วย
มีหมวกมีกระเป๋ามีเสื้อ
อืม
มีมีผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยครับมีมีเยอะมากๆมีกระบอกน้ำด้วยครับ
เออ อ่าอ่ะพี่เข้มเชิญชวนนิดนึงค่ะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะช่วยตรงนี้เนาะสมทบทุนในการแบบไปทำบุญต่อยอดต่าง
ครับผมใครนะครับผมที่อยากจะมาร่วมสมทบทุนนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับผมที่ Instagram นะครับผมสิริศิลปินนะครับ
ๆอ่าอ่ะแล้วถามเลยนะคะ
ครับ
อ่ะพี่เข้มตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะกับคดี
เรื่องคดีความใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการของศาลอยู่ครับว่าว่าว่าจะยังไงก็ต้องรอครับต้องต้องต้องรอว่าว่าเอ่อในรูปแบบของคดีเป็นแบบไหน
อืม เออ เออซึ่งตอนนี้ก็เป็นทางหน้าที่ของทนายความ
ใช่ครับเป็นหน้าที่ของของทนายความทั้งหมดเลย
เออในความกังวลเรามีความเครียดหรือไงบ้างคะพี่เข้ม
ความเครียดยังไม่มีครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีอะไรที่มันเกิดขึ้นเราเราก็พยายามที่จะไม่ได้คิดล่วงหน้าซึ่งคดีนี้เนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกที่เราได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้มันถามว่าตัวเราเครียดไหมมันมันก็มีนิดหน่อยแต่ความเครียดมันจะมาจากครอบครัวเราซะมากกว่าที่ที่คุณยาย
อืม อืม เออ เห็นข่าวใช่ไหม
ครอบครัวต่างๆเอ่อคุณพ่อคุณแม่คุณยายทุกคนก็จะโดนถามเข้ามาว่าเข้มเข้มไปโดนคดีเรื่องอะไร
อืม อืม เออเออเราเรามีแบบว่าความห่วงตรงนี้กับครอบครัวมากกว่า
แต่ เป็นห่วงครอบครัวมากกว่าครับณตอนนี้
เออแล้ว เราอธิบายให้เขาฟังไปยังคะ
อธิบายไปแล้วครับแต่แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกกับทุกคนได้ทั้งหมดอยู่ตลอดเวลาหรอกครับก็ก็ก็บอกให้เขาค่อนข้างสบายใจรอรอผลเอ่อเขาเรียกว่า
อืม อืม คำ คำตัดสินเนาะ
การตัดสินก่อนว่าเป็นยังไงแล้วก็ค่อยค่อยแจ้งอีกที
เออ อย่างทางผู้ใหญ่ครับพี่นงพี่หนิงมีให้กำลังใจยังไงบ้างครับเพื่อน
ผมรู้สึกว่าผมโชคดีครับที่ที่ได้พี่หนิงนั่นแหละครับมาคอยให้คำปรึกษาแล้วก็แล้วก็มามาให้คำแนะนำต่างๆกับผมเขาก็พี่หนิงก็จะอยู่ข้างๆผมตลอดกลัวว่าผมจะเครียดเกินไปกลัวว่าผมจะจะฟุ้งเกินไปในเรื่องของคดีอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม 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 อันนี้หนักไหมสำหรับเราตั้งแต่เข้าวงการมา
นะเพราะเราเราเราไม่ไม่คิดหรอกครับว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา
อืม อืม
ไม่คิดครับไม่คิด
แต่กำลังใจรอบข้างก็ดี
ดีครับทั้งทั้งแฟนคลับเองแล้วก็เอ่อคนรอบข้างคนที่รักเราก็เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาสอบถามกัน
เออ ตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบเดินสายทำบุญมูไม่หยุดเลยนะคะ
ทำบุญ ทำบุญครับตอนนี้ก็ยังคงทำบุญในช่วงจังหวะที่ที่เราสามารถไปทำบุญได้ต่างๆไปขึ้นเหนือล่องใต้ไป
เออ เออ
ออกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นบอกมีต้องไปแก้บนด้วยเหรอคะพี่เข้ม
ก็มีขอพรครับ ส่วนใหญ่ก็จะขอพรไว้เนื่องด้วยวันที่เราจะไปเนี่ยเป็นวันออกพรรษาก็ก็ถือโอกาสกลับบ้านไปหาคุณตาคุณยาย
อืม
ซึ่งซึ่งเขาก็เตรียมข้าวใหม่ปลามันไว้ให้
เออ เออ
ช่วง ช่วงใกล้ๆฤดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย
เออ
แล้วก็ถือโอกาสขึ้นถ้ำด้วย
อ๋อก็คือจะไปขึ้นถ้ำนาคาใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือบ้านเกิดเราเอง
บ้านเกิดเราเอง
ไปบนอะไรไว้ที่นั่น
ส่วนใหญ่เข้มจะขอพร
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่บนน่าจะเป็นผู้จัดการ แล้วก็คนอื่นก็
<laughs> คาดหวังคาดหวังเยอะกว่าเราเนาะ
แค่นั้น คาดหวังเยอะกว่าเพราะว่าลูกเขาเยอะ
เออ เออเออ
ก็ประมาณสิบกว่าคนอยู่ครับ
เออ
เราเนี่ยก็น่าจะหลังๆมาก็เริ่มจะหางแถวละ
อ่า
ก็ ใหม่มาเก่าก็เริ่มเฟด
อ่าเป็นหมาหัวเน่าละตอนนี้หมาหัวเน่า
ครับ
อันนี้บอกผู้จัดการหรือบอกเราเนี่ย
ละ <laughs> อันนี้เกินเกิน
จริงๆจริงๆจริงๆเข้มมีความเชื่อตรงนี้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่มันแบบประสบความสำเร็จมากขึ้น
เข้มจะเข้มเติบโตมากับกับเอ่อความเชื่อเหล่านี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าที่บ้านก็จะมีสิ่งที่เราสิ่งที่เรานับถือศรัทธาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับในเรื่องของพญานาคอะไรเงี้ยครับก็มีความเชื่อตั้งแต่เด็กมีโดนปลูกฝังจากคนในครอบครัวแล้วก็คนในเอ่อหมู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่แล้วครับ
อืม เออ อืม ก็คือขอแล้วเราก็เหมือนได้ตามความหวัง
ได้ได้ได้ตามที่เราขอไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
อืม
ก็มีโอกาสแล้วก็กลับไปกราบไหว้หรือสถานที่ต่างๆที่เราเคยขอและได้
อืม เอออย่างช่วงหลังๆที่เราพีคๆแบบโอ้โหเราฮอตฮอตมากๆอย่างเงี้ย
เออมีเรื่อง
ครับ
คนมาถามเราเยอะไหมพี่เข้มว่าไปมูไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ไปเยอะมาก <laughs> เพราะว่าผู้
เอ อ
เราขึ้นเหนือลงใต้เลยนะ
จัดการผมเขาเขาเขารู้ทุกทุกจังหวัดดีกว่า
เออ
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเขาจะรู้สถานที่ที่แบบว่าเด็ดๆเลย
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามผมในเรื่องของมูถามผู้จัดการผมจะได้วัดที่ดีมากๆ
เออดีที่สุดเลยเนาะเออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
แล้วจริงๆเราไปมูที่ไหนแล้วเราได้อะ
มีไม่กี่ที่ครับ ถ้าภาคใต้ก็จะเป็นวัดตาไข่
อ่า
ที่ที่ไปขอก็จะเป็นวัดตาไข่ขึ้นเหนือก็จะเป็น เอ่อเทพทันใจ
อ่า
แล้วก็ทางทางบ้านก็จะเป็นนี่แหละครับถ้ำนาคาหรือว่าอยู่กับหลวงพ่อวราอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเพราะล่าสุดล่าสุดอืม
เราไปสี่เราไปสี่ทิศเลยเนอะ
ไปไปทุกทิศเลยครับไปทุกทิศไปทุกทิศ
ไปครบทุกทิศ ออกต่างประเทศได้คือจะออกไปเหมือนกันนะเนาะ
เนี่ยครับก็มีวางแผนไว้ว่าจะไปพม่าอยู่ครับ
อ่า
แต่แต่ตัวเข้มเองมีทริคไหมครับหรือว่าเขาก็ไหว้ปกติเหมือนคนทั่วไป
ไหว้ขอไหว้ขอปกติเลยครับไหว้ขอปกติในสิ่งที่เราอยากได้แค่หนึ่งข้อแต่ละที่ก็ขอแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อันนี้ของานหรือขอรักครับ
ส่วนใหญ่เป็นงานครับเป็นงาน
เออ ตอนนี้เราเรารักยังไม่มุ่ง
ก็ก็จะ ยังครับยัง
เออ
ทำงาน
เออ
<laughs> ทำงานก่อนเพราะว่าบ้านหลังเบิ่มเบิ่มเลยฮะ
เออ
ใช่ใช่
บ้านที่ทุ่มไปกี่หลังที่ต้องทำงานหนักขนาดนี้เออ
อะไรนะฮะ
บ้านที่ทุ่มไปกี่หลังต้องทำงานหนักขนาดนี้
ก็ก็หนักอยู่ครับก็หนักอยู่ก็พยายามทำทำงานเก็บเงินให้คุณแม่ซื้อที่เก็บไว้
เออ
เอออันนี้คือเป็นบ้านที่ซื้อที่กรุงเทพเออ
ที่กรุงเทพครับที่กรุงเทพส่วนที่ที่ต่างจังหวัดก็จะเป็นที่ดิน
ส่วนที่นู่น อ่า
เห็นว่าซื้อไว้เยอะมากเลย
ก็ซื้อไว้ซื้อไว้เป็นเป็น เก็บไว้ซื้อเก็บไว้
เออเป็นเศรษฐีที่ดินไปแล้วฮะตอนนี้
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ ก็จะเป็นที่ดินที่เราเราอยากได้ด้วยครับ
เออ
ก็เป็นที่ที่คุณตาคุณยายชอบด้วย
อืม
ก็มีโอกาสก็เลยซื้อไว้
เออ
อืมแค่สักร้อยไร่หรือ
ก็ไม่ถึง สามพัน หรอกครับ
โอ้
อะไรนะอะไรนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อะไรนะ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึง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 
เออ ก็คือฝั่งริมแม่น้ำโขงนี่คือเข้มกวาดเรียบหมดแล้ว
ยังครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนแถวแถวบ้านครับแถวบ้านแถวแถวแบบถ้ำนาคาอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า
อ๋อ
อืมทำไมเราถึงตัดสินใจมาทางนี้
เออ
เข้มชอบอยู่แล้วจริงๆเข้มชอบที่ดินชอบที่ดินมากๆถ้าเกิดภาคไหนที่เราชอบอย่างเชียงรายเชียงใหม่เราก็ไปดูไว้
อืม อืม เออการลงทุนใช่ไหมเรามองเป็นการลงทุนหรือไงฮะ
หรือว่าจะทำอะไรต่อยอด
เป็นความชอบซื้อซื้อสิ่งที่เราชอบแค่รู้สึกว่าเวลาเราเราไปที่ไหนเราก็อยากมีบ้านพักตากอากาศไว้ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือกะว่าจะซื้อทั่วประเทศไทยเลย
ถ้าถ้าเกิดมีโอกาสจะซื้อเก็บไว้ถ้าเกิดซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บ
โอ้โห โอ้
เออ
ไว้ครับ
เศรษฐีเข้มเหรอครับ
อ๋อเศรษฐี
ชอบชอบ
ว่าที่
เข้ม
ชอบที่ดิน
เออ
อ๋อ
เสียเข้มแล้วกัน
ช่วงที่ไปเหนือไปบ่อยไปเหนือไปบ่อยนี่ก็คือไปไปดูที่ดินนะฮะ
เออ
เสียเข้มมาได้นะ
เสียเข้มดี
ไม่หรอกครับก็ขึ้นไปไปเที่ยวไปพักผ่อนเราชอบ
ยังไม่ตอบ
เออ
เชียงใหม่ชอบภูเขาชอบเอ่อ
อ่า
ต้นไม้พื้นที่กว้างๆอะไรเงี้ย
เหมือนเราตั้งใจว่าอยากจะมีทั้งสี่ภาคเลยเนอะ
เออ
อยากจริงครับ
อืม
เหรอ
อยากอยากจะมีทุกภาคเลย
เออ เออ
เอาไว้ตากอากาศแต่ละฤดูอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ตากอะไรตากผ้า
จริงจริงจริงอยาก
ตากอากาศไง
ไม่
อยากอยาก
ไม่ถ้าถ้า
เออ
แต่ละ
ได้
ถ้าเออ
ฤดูอ่ะ
แล้วแต่ฤดูถ้าเกิดว่าหน้าร้อนก็อยู่ทะเลหน้าห
อ่า
เออ
นาวก็ขึ้นเชียงใหม่หน้าฝนเราก็หาที่ไหนก็ได้
เออ อันนี้คือความฝันเราจริงๆเลย
ความฝันความฝันครับ
ดีนะเราน่ารัก
เราเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมหรือว่าแค่ฝันเอาไว้แต่ว่าไม่อยากไปเอื้อมหรือยังไงหรืออยากจะทำ
มันต้องเกิดขึ้นครับ
หรือว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
เออ
มันต้องยังครับยังยัง
อันนี้เกิดขึ้นแค่อีสาน
ตอนตอนนี้มี
แค่แค่ภาคอีสานแค่ภาคอีสานครับแค่ภาคอีสาน
อ๋อเหนือเหนือกับใต้กะ
เหนือใต้กับตะวันออก
เออ
เออ
โอ้ยถ้าคนคนมาเป็นแฟนสบายเลยเนอะ
เออ จร
เออิ
งเออ
โอ้ยน่าน่าจะสบาย
เอ๊ะหรือว่า
เออ
เผื่อไว้มีแฟนสี่
ขายของ
อะขายสิ
ภาค
ขายของ
ขายสิถ้าสมมติว่าผู้หญิงแบบคนไหนเขาแบบเออเขาเข้ามาแล้ว
ครับ
เออเขาสนใจโพลนี้
แบบว่าถูก แล้วถูกชะตากันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นเสียด้วยนะ
เขาจะสบายไงบ้างลองลองขายโปรโมชั่นหน่อย
ที่ดินผมเยอะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าป่วยก็ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วอยากเอาขายก็ขายได้เลย
เอ
เออ
เออ
แล้วก็อยากได้อะไรก็ขายที่ดินเอาเดี๋ยวผม
อ
อ่า
ซื้อไว้
อ่า
มาจีบเป็นนายหน้าได้ไหม
ก็คือไม่มีเงินสดมีแต่ที่ดินให้
<laughs> มีที่ดินให้ครับ
ทุกทุกวันนี้ก็คือเกินร้อยไร่ละอืม
มีที่ดินให้ มีเก็บมีเก็บครับมีเก็บเรื่อยๆ
อืม
ไม่กลัวภาษี
มีเก็บเรื่อยๆ
เออ จ่ายถูกต้องจ่ายถูกต้องเออ
เออแต่ปลูกกล้วยไว้หมดแล้วนะ
อ่ะ อ่ะผลงานพี่เข้มตอนนี้มันมีอะไรยังไงบ้างคะให้แฟนๆได้ดู
ผมเราจะตก
ตอนนี้นะครับก็จะมีบ่วงวิมาลาที่เราเข้าไปรับเชิญก็เข้มข้นมากๆนะครับแล้ว
อืม
อืม
ก็กำลังจะ ได้ชมกันเร็วๆนี้ก็จะเป็นชาติพยัคฆ์คมนักเลง
อืม
แล้วก็ถ่ายทำลมพัดผ่านดาวครับ
อ่า
อืมเห็นว่าเราฟิตหุ่นด้วย
ฟิตหุ่นครับช่วงนี้พอเราว่างพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็กลับมาจริงจังกับตัวเอง หนักมากๆช่วงนี้ก็จะเข้าแทบจะทุกวันเลยครับเสพติดเริ่มเสพติดในเรื่องของการออกกำลังกายแล้วครับ
แสดงว่าเข้มหนุ่มหนักไม่มีแล้ว
นี่เพื่อน
ไม่มีแล้วอาจอาจ แน่ไม่อยากจะแบบว่า
ไม่อยากจะอวดเหรอหรืออะไร
ถ้าพูดไปนี่ยูโรมองอยู่นะยูโรดูอยู่นะ
ก็ก็นี่แหละครับกลับมาจริงจังแล้วครับกลับมาจริงจังเพราะว่าหลังจากที่เรากลับมาถ่ายทำละครได้เราก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยพอปิด
อืม
อืม
ปิดกล้องในหนึ่งเรื่องเราก็มีเวลาเราก็เข้ามาฟิตหุ่นได้เต็มที่มากมากกว่าเดิมครับ
อืมจริงๆยังขิงกับยูโรอยู่มะ
อืม
เราความขิงเราชนะอยู่แล้ว
โอ
เอ้ยทำไมเราพูดแบบว่า
เรา
้
เออ
เรา
เขาก็ไม่เขาก็ไม่เบานะเออ
ฮะ
เดี๋ยวตั้ม
เขาก็ไม่เบานะยูโร
ตั้มมองแล้วตั้ม
อันนี้แฟนคลับอันนี้แฟน
เออ
จริงปะเนี่ย
อันนั้นอันนั้นน่าเป็นซาแซง
จริง เอ้ยอะไรวะ
เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอยูโร
เออ
ใช่ครับยูโรก็จะถ่ายเร่งถ่ายละครอยู่ก็ไม่ได้เจอกัน
เออ ละครเขาก็เยอะอะเนาะ
ก็อาจจะซุ่มอยู่ก็ได้
เออ
แต่
เออ
เออ
ผมก็ว่าผมมีเวลามากกว่า
เออ
ผมก็น่าจะจะจะชนะอยู่
หมายความว่างานเราน้อยกว่า
เอายังไงอ่ะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ เวลาดูแลตัวเอง
หรือยังไง
ไม่แน่ตั้มตั้มไปเยอะกว่า
พี่ตั้มงงเลยจ้า
เอออ่ะก็เอาไว้ขิงกันแล้วเดี๋ยวรอเปิดกันทีเดียวแล้วค่อยได้เซอร์ไพรส์
รอ รอมีอะไรให้เซอร์ไพรส์เยอะมากๆครับ
อืม
ต้องรอติดตาม
เออ
โอเค
ได้เลย
โอเคพอแล้วขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
เรา
ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
insert
ครับ
ครับ